เล่นกับคนดู อัพสกิล ปั้นทีม รีวิวแผน อัปเดต ID หลัก และอื่นๆอีกมากมาย ฝากติดตามช่อง APPDAYS PLAY ด้วยนะครับมาแนะนำอัพค่าพลังแล้วก็ booster นะครับผมสำหรับแพ็ค Lamine Yamal นะครับแล้วก็ผองเพื่อนนั่นเองนะฮะไปดูความเทพของแพ็คนี้กันครับมาเริ่มที่ตัวตูบินกันก่อนครับนักเล่น Attacking Goalkeeper พร้อมไปตัดเกมไม่ได้ในเฝ้าเสาในกรอบเขตโทษส่วนสูง 199 อายุ 23 ปีนั่นเองนะครับส่วนเท้าซ้ายที่ไม่ถนัดครับใช้เมื่อมีโอกาสใช้ได้ดีนะฟอร์กเลก็เอาไปเต็มที่เลยนะครับพลังกระโดดอาจจะไม่สูงแต่ว่าก็ส่วนสูงดีนะ 199 นะครับมีแต่ 90 เพียงแค่ค่าพลังเดียวนะครับสำหรับผู้รักษาประตูคนนี้มีสกิลเซฟจุดโทษทุ่มไกลก็มีเหมือนกันและนี่คือดาวรุ่งตูบินครับ ไปกันต่อกับแบ็คขวาของเรานะครับ Defensive Fullback นะครับเน้นเกมรับนั่นเองนะฮะสำหรับตัวโจสิบครับส่วนสูง 187 อายุ 24 ปีนะครับเรียกได้ว่า 3 ตำแหน่งแนวรับเล่นได้ทุกตำแหน่งค่าพลังเท่ากันนะเท้าซ้ายที่ไม่ถนัดครับใช้เมื่อมีโอกาสและใช้ได้คนตลาดยอดเยี่ยมด้วยฟอร์กันเล่นก็เอาไปเต็มที่มี 4 ค่าพลังเกมรับวิ่งเร็วความอึดแล้วก็ลูกโหม่งแต่ 90% 3 ค่าพลังมีสกิลนะครับทั้งจ่ายบอลทุ่มไกลเกมรับลูกกาอากาศด้วยสำหรับโจซิปมาดูดาวรุ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างครับผมสำหรับตัวเบนจามินเซโก้ครับนักแสดง goal poacher กองหน้าตัวจบสกอร์ส่วนสูงดีมาก 195 อายุ 21 ปีนะครับอีก 2 ตำแหน่งใช้เทียมเพิ่มเติมได้เท้าซ้ายที่ไม่ถนัดใช้เมื่อมีโอกาสและใช้ด้วยคนตลาดยอดเยี่ยมครับฟอร์กันเล่นก็เอาไปเต็มที่เลยมีเกมรุกจบสกอร์ 2 ค่าพลังความเร็วเตะแรงพลังกระโดดความแข็งแกร่งการข้ามมาเริ่มกันที่ตัวเบนจามินเซโก้กันก่อนครับส่วนสูง 195 ดีมากๆครับอายุ 21 ปีนะครับนักแสดง goal poacher กองหน้าตัวจบสกอร์นะอีก 2 ตำแหน่งใช้เทมเพิ่มเติมได้เท้าซ้ายที่ไม่ถนัดใช้เมื่อมีโอกาสและใช้ด้วยคนตลาดยอดเยี่ยมครับฟอร์กันเล่นก็เอาไปเต็มที่มีเกมรุกจบสกอร์ 2 ค่าพลังความเร็วเตะแรงพลังกระโดดความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายครับแต่ 90% 2 ค่าพลังมาพร้อมกับสกิลทั้งเรื่องของลูกโหม่งยิงประตูจ่ายบอลต่างๆนะครับสำหรับดาวรุ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วไปกันต่อครับกับดาวรุ่งจากลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับผมนักเล่น Attacking Fullback ตัวเดเส้นเน้นเกมรุกส่วนสูง 180 อายุ 21 ปีนั่นเองนะครับเล่นได้ 2 ตำแหน่งฝั่งซ้ายนะเท้าขวาที่ไม่ถนัดนานๆทีใช้ได้ปกติครับฟอร์กันเล่นก็เอาไปเต็มที่มีโยนบอลยาวลูกโค้ง 2 ค่าพลังเกมรับ 2 ค่าพลังความเร็วเตะแรงความพลิ้วการทรงตัวแล้วก็ความอึดครับถือว่าน่าสนใจใช้ได้แต่ 90% 3 ค่าพลังสกิลอาจจะน้อยหน่อยแต่ก็มีเปิดบอลโค้งๆริมเส้นนะครับเลี้ยงบอลก็มีเหมือนกันนะไปใช้เทมเพิ่มเติมเอาละกันสำหรับดาวรุ่งจากลิเวอร์พูลมาดูกันต่อครับสำหรับตัวอันโตนิโอซิลวาครับนักเล่นบิลอัพส่วนสูง 187 อายุ 21 ปีนะครับเท้าซ้ายที่ไม่ถนัดใช้เมื่อมีโอกาสครับแล้วก็ใช้ได้ดีด้วยฟอร์กเล่ก็ปกติมี 4 ค่าพลังเกมรับ 2 ค่าพลังความเร็วพลังกระโดดความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายความอึดแล้วก็ลูกโหม่งครับแต่ 90% 4 ค่าพลังมาพร้อมกับ 5 สกิลนะครับทั้งเกมรับนะครับแบบจัดเต็มแล้วก็มีสกิลกัปตันทีมด้วยนะครับสำหรับอันโตนิโอซิลวามาดูตัวตึงนะครับผมจากปารีสแซงต์แชร์แมงกันบ้างนะครับส่วนสูง 178 อายุ 18 ปีนะสไตล์เล่น box to box ครับกองกลางวิ่งทั่วสนามเติมเกมรุกเสริมเกมรับแบ็คขวาก็เล่นได้ใช้เทียมเพิ่มเติมเอานะเท้าซ้ายที่ไม่ถนัดนานๆทีใช้ได้ดีครับฟอร์ก็เล่นก็ปกติเลยมีคอมบอลเล่นบอล3ค่าพลังจากบอลสั้นโยนบอลยาว2ค่าพลังเกมรับ2ค่าพลังความเร็วความพลิ้วการทรงตัวแล้วก็ความอึดนะครับแต่ 90% 5 ค่าพลังมาพร้อมกับสกิลทั้งเรื่องของเลี้ยงบอลยิงประตู จ่ายบอลต่างๆ เกมรับก็มีครับผมจะเกมรุกเกมรับพร้อมใช้งานมากๆ และมาดูน้องดีนกันบ้างนะครับผมกองหลังจากทีมชาติสเปนนะครับผมหรือว่าเรอัลมาดริดนะนัสเตน extra frontman กองหลังตัวเติมเกมรุกส่วนสูงดีเลย 196 อายุ 19 ปีนะครับเท้าซ้ายเท้าขวาถนัดทั้ง 2 เท้าด้วยนะ แบบ 300%ใช้ได้โคตรยอดเยี่ยมฟอร์กเล่นก็เอาไปเต็มที่มี 4 ค่าพลังเกมรับความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายนะฮะลูกโหม่งแล้วก็ความอึดที่ดีครับพลังกระโดดอาจจะไม่เยอะเพราะส่วนสูงค่อนข้างดีนะมี skill นะครับทั้งครองบอลแล้วก็มีลูกโหม่งนะครับผมยิงจุดโทษก็มียิงประตูลูกกลางอากาศเกมรับไม่ครบ 10 ไม่เป็นไรใช้ไอเทมเพิ่มเติมได้ แล้วมาดูนิโก้วิลเลียมส์กันบ้างนะครับนักเตะ prolific winger ตัวเส้นในเหรียญตักเข้ามายิงส่วนสูง 181 อายุ 22 ปีนะครับข้อดีคือเล่นฝั่งซ้ายฝั่งขวา ได้ค่าพลังเท่ากันถนัดทั้ง 2 เท้าแบบ 300%ใช้ได้โคตรยอดเยี่ยมครับซ้ายขวาได้หมดเลยฟอร์กันเล่นก็เอาไปเต็มที่มีครองบอลเลี้ยงบอล3ค่าพลังลูกโค้ง2ค่าพลังความเร็วความพลิ้วการทรงตัวแล้วก็ความอึดแต่ 90 เบ็ดเสร็จ5ค่าพลังครับมาพร้อมกับ skill นะครับทั้งเรื่องของเลี้ยงบอลครองบอลยิงประตูเปิดบอลโค้งริมเส้นปั่นโค้งๆอะไรเนี่ยเขาก็มีกันครบเลยสำหรับนิโก้วิลเลียมส์และมาดูลูกรักของผมกันบ้างนะครับที่ผมยกให้เป็นนักเตะที่น่าสนใจสุดเลยนะครับในแพ็คนี้นะสไตล์ Orchestrator กองกลางตัวเซตเกมรุกออกบอลกลางสนามส่วนสูง 174 อายุ 22 ปีนะครับเล่นได้ทั้งหมดถึง 5 ตำแหน่งค่าพลังเท่ากัน แล้วก็เท้าซ้ายเท้าขวาถนัดทั้ง 2 เท้าแบบ 300%ใช้ได้โคตรยอดเยี่ยมครับฟอร์กันเล่นก็เอาไปเต็มที่เลยสำหรับเปดี้มีครองบอลเลี้ยงบอล3ค่าพลังจ่ายบอลสั้นโยนบอลยาวความดุดันนะครับผม2ค่าพลังความเร็วเตะแรงความพลิ้วการทรงตัวแล้วก็ความอึดแต่ 90 เบ็ดเสร็จ 7 ค่าพลังครับมาพร้อมกับ skill นะครับทั้งเรื่องของเลี้ยงบอลครองบอลตอกส้นจ่ายบอลต่างๆครบเครื่องพร้อมใช้งานนะครับขึ้นชื่อว่าเปดี้โคตรโหดอยู่แล้วฮะไปกันต่อกับตัวรับนะครับผมจากเยอรมนีกันบ้างเป็นกลางรับ anchorman นะฮะจะคอยยืนปักหลักอยู่ช่วงกลางสนามนะครับสำหรับอเล็กซานเดอร์ในส่วนสูง 188 อายุ 20 ปีนะครับตำแหน่ง CMF ใช้เทียมเพิ่มเติมได้เท้าซ้ายที่ไม่ถนัดใช้เมื่อมีโอกาสและใช้ได้โคตรยอดเยี่ยมครับฟอร์เกเล่ก็ปกติมีครองบอลเลี้ยงบอลจากมาสั้นโยนบอลยาวลูกโหม่ง4ค่าพลังเกมรับความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายแล้วก็ความอึดนะครับแต่ 90 เบ็ดเสร็จ4ค่าพลังภาพรวมดูดีสมดุลมี skill ยิงประตูจ่ายบอลเกมรับลูกกลางอากาศแม่ครบเครื่องหลากหลายเหลือเกินนะครับดาวรุ่งยุคนี้ปิดท้ายกันที่น้องบ่าวครับผมรามินยามาลนะครับนักเล่น creative playmaker ตัวสร้างสรรค์เกมนะแม้ว่าจะอยู่ตำแหน่งปีกขวาก็ตามส่วนสูง 180 อายุ 17 ปีนั่นเองนะครับตำแหน่ง SS กับปีกซ้ายใช้เทมเพิ่มเติมได้เท้าขวานะฮะ ที่เขาไม่ถนัดเนี่ยใช้เมื่อมีโอกาสนะและใช้ได้ดีด้วยนะครับฟอร์กเล่นก็เอาไปเต็มที่เลยมีนะฮะทั้งเรื่องของเกมรุกของบอลเล่นบอล3ค่าพลังจากบอลสั้นโยนบอลยาวจบสกอร์ลูกโค้ง2ค่าพลังความเร็วเตะแรงความพลิ้วการทรงตัวแล้วก็ความอึดแต่ 90 เบ็ดเสร็จ8ค่าพลังนะครับผมเน้นอัพค่าพลังแต่ 90 นะมี skill นะครับทั้งเรื่องของเลี้ยงบอลครองบอลจ่ายบอลต่างๆไปโค้งๆอะไรเนี่ยเขาก็มีหมดสำหรับ Lamine Yamal นะครับอย่าลืมเพิ่ม booster ในเรื่องของ ball carrying นะครับบวก1 4ค่าพลังอยากได้102 กด auto เลยครับสำหรับ Lamine Yamal นะครับผมเขาก็ยังมาพร้อมกับ skill สุดพิเศษอีกด้วยนั่นเองนะฮะซึ่งแน่นอนครับว่าจะเสริมในเรื่องของการเปิดบอลโค้งๆริมเส้นนะครับผม Edge Crossing นั่นเองใครสนใจ Lamine Yamal ไปจับจองกันได้นะครับผมเวอร์ชันทีมชาติสเปนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ